ชั่ว
อุ้มมี่อุ้มมี่พี่อยากไปทำผมอ่ะเดี๋ยวเราอย่าพูดเสียงดังนะเดี๋ยวน้องมั่งคั่งจะตื่น
ตอน หนูอยากไปมากอยู่อะเราแต่งตัวก่อนไหมเดี๋ยวเขาตกใจว่ามีตัวอะไรอยู่บนหัว
เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะใส่ชุดไหนดีอ่ะเราอะ
เราว่าเราใส่ชุดมิดชิดเลยดีกว่าเพรา
อัน นี้วางไว้นี่ได้ไหม
ะว่า
เปิดตู้เสื้อผ้าสิ
หนูเอาชุดนี้ละกันเรียบร้อย ดีนะ
น่ารักดีนะ
แล้วก็หนูเป็นคนชอบใส่กางเกงขาสั้น ถ้าวันไหนไม่ใส่ขาสั้นจะนอนไม่หลับ โอเค หนูเปลี่ยนรองเท้าด้วย โอเคเสร็จแล้ว
เอ้ยแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนบ้าง
หุยเซ็กซี่จังหุยแบบนี้แหละน่ารัก
ชุดนอนปะเนี่ย
ชุดใส่เฉยๆค่ะ
ไม่เอา
ชุดคลุม
ไม่เอา ไม่เอา
มันปนกันแล้ว
อันนี้กางเกงตัวนี้ซื้อมาจากไหนเนี่ยพี่จำไม่ได้เลย
มันแถมมานะคะ
ใส่ไม่ได้เหรอ นี่อะไรอะกระโปรงเหรอ
กางเกง กระโปรงอันนี้ใส่ไปแล้วอันแรกไง
อ๋อเหรอกระโปรงอันนี้
เฮ้ยอันนี้ไงมันเข้าเซตกันเลย มันเป็นเซตเดียวกันนะสองอันเนี้ย
เปลี่ยนรองเท้า
ว้าวพี่แอนน่ารักจังเลยเดี๋ยวพี่แอนใส่นี้ด้วยนะ
อุ้ย เรายังไม่ถอดปลอกแขนตั้งแต่วันนั้นอะวันที่เราไปสวนสนุกอะ
ช่างมันเถอะมันก็สวยดีไม่ใช่ไหมล่ะพี่แอนใส่นี้ด้วยสิ
ไม่เอาอ่ะพี่เคยใส่ไปแล้วเสื้อตัวเนี้ย
อุ้ย ไม่สวยหรอ หนูหรือเปล่าที่ใส่พี่แอน
ไม่สวยอ่ะ ใส่อันนี้ดีกว่าคู่กับอุ้มเนี่ย
เอ้ยงั้นหนูจะไปแล้วนะพี่แอนเร็วๆหน่อยสิคะ
ใส่อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันเขาก็ตื่นหรอกเสียงโคกเคกโคกเคกอะ
ไปไปไป ไปอุ้มมี่รีบไปกันเถอะเดี๋ยวน้องมั่งีคั่งตื่น
ด เดี๋ยวมันข้างจะกัดของเก็บก่อนไหมเนี่ยพี่แอนเนี่ยนะเป็นคนไม่ชอบเก็บบ้านเลยแล้วก็ชอบให้แม่บ่นหนูเข้าใจแล้วทำไมแม่ชอบบ่นพี่ ของเนี่ยก็เยอะแยะหมดเลยนะเราเนี่ย ตอนแรกบอกว่าไม่ซื้อของเยอะหรอก สุดท้ายก็เต็มตู้จนได้
ของเราเยอะมากเลยอ่ะ
ส่วนอันนี้ก็ไว้ตรงนี้
เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยอันนี้เราใส่ไปด้วยดีไหม
ไม่เอาอ่ะเราจะไปทำผม
งั้นหนูจะใส่อันนี้ไปแล้วกันนะมันน่ารักดี
ใส่อะไรไปก็ได้
สวยมาก เดี๋ยวรอต่อคิวนะจ๊ะหนูมาทำผมครับเอามาทำผมค่ะเอาทรงสวยๆนะคะช่าง เอาทรงเท่ๆเลยครับช่าง โอ้ร้านนี้โคตรเจ๋งนะคุณใช่ใช่ใช่
โอ้โหน้องอุ้มมี่ดูสิเขาทำผมสวยมากเลยอะ
เดี๋ยวนั่งรอจ่ายเงินนะคะผมเอาคนต่อไปค่ะ มาตัดผมค่ะ
เชิญด้านในเลยจ้า ไปอุ้มมี่ พี่ขอตัดกับช่างคนนี้แล้วกันนะ
โอ้ แต่กับท่านหนุ่มอีกแล้ว
พี่ขอเลือกทรงผมก่อน
ไม่พี่แอนเราพ่นสีเดียวก็ได้
พี่อยากได้แบบอุ๊ยแบบนี้น่ารักอะ
พี่แอนแน่ใจนะ
โอ้โห อุ้มมี่เท่สุดๆไปเลยอะต่อไปนี้เรียกพี่ว่า
ไม่เอาพี่แอนเอาทรงนี้ดีกว่าเอาทรงนี้ก็ได้
หืม เรื่องมากจริงๆเลยโอ้โหเท่ไป
ห
เราไปดูคอนเสิร์ตต่อได้เลยแล้วเนี่ย
นูขอไปดูทรงที่หนูจะเอาก่อนนะ
เราต้องเอาทรงผมเท่ๆ
เอาทรงผมเท่ๆ
เท่ๆหน่อยสิจะได้ไป อุ๊ยซ้ำกับผู้หญิงคนเมื่อกี้เลยอะ
อุ๊ย ไม่ยอมฉันไม่ยอม
นี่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  ว้าวโอ้ อุ้มมี่ไปดูคอนเสิร์ตกัน
เดี๋ยวพึ่งครับเดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวจะย้อมสีผมอะย้อมค่ะหนูย้อมค่ะ
เออย้อมย้อมย้อมเอาสีอะไรดีสีอะไรดี
หนูเอาสีน้ำเงินอุ้ยเอาสีนี้ดีกว่าค่ะ สวยดี
พี่อยากได้สองสีอะ
อุ้ยหนูเอาสองสีด้วยดีกว่า ดูพี่แอนเหงา
นี่พี่จะเอาสีฟ้ากับสี เนี่ย สวยมาก เนี่ยของอุ้ม โอ้โหอุ้มทำไมไม่เอาสองสีอะกว่าเนี่ยอุ้ยไม่ใช่นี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 ่อุ้ย
เอาสีเหมือนกันปะ
ไม่เอาอะพี่เอาเนี้ย
นะไป เช็คบิลก่อนค่ะอุ๊ย นี่ค่ะเงินเอาไป
เขาจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันกับเราปะเนี่ย
คอนเสิร์ตที่ไหนวะอ๋อมีคอนเสิร์ตอยู่เดี๋ยวไป
นี่ ฉันจะไปดูคอนเสิร์ต Rockstar ของลิซ่าจะไปกับฉันไหม
พวกเราก็จะไปเหมือนกันนะคะ
ฉันก็จะไปเหมือนกันนะไปด้วยกันไหมล่ะ อุ๊ยไปสิอยากไปด้วยพอดีเลย โอเคไว้เจอกันที่คอนเสิร์ตแล้วกันนะพวกเราไปก่อน คอนเสิร์ตคนเยอะมากไม่รู้จะเจอกันหรือเปล่านะ <laughs> โอเคจ้าไปอุ้มมี่เรากลับกัน
พี่แอนแต่ว่าไม่แล้วอะถ้าอยากแก้ทรงผมจะทำยังไงอะเนี่ย โอ้ไม่
ไม่เป็นไรหรอกพี่ชอบ
แต่หนูไม่ชอบไงเดี๋ยวแม่ก็ด่าพอดีที่เราโทรไปถามแม่แล้วแม่โชว์ทรงผมแบบนี้แม่ โหคนเยอะจริงๆนะพี่แอนเนาะเราไม่ถูกตอนนี้น้องต้อง โหพี่แอนนี่ไงวงแบ็ค มันวงแบ็คพิงปะเนี่ยลิซ่าก็ไม่ใช่พี่แอนดูดิ โหย
โอ้ยอุ้มมี่พี่ว่าไม่ใช่วงลิซ่าแล้วเนี่ยพี่ว่ามันเป็นวงดนตรีมากกว่านะ แต่ว่าก็สนุกดีเหมือนกันนะดูสิคนเยอะมากเลยอะ
Baby.
เบเบ้ร้องเพลงอะไรมาเนี่ย พี่แอนรู้ภาษาอังกฤษไม่ได้หนูไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยหนูไม่รู้อ่ะ พี่แอนบอกหน่อยได้ปะ
ที่นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเข้าไปข้างในเถอะแต่เราต้องเบียดเข้าไปนะ
โอ้พี่ไม่เคยมางานแบบนี้เลยอะคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยรอบเลยรอบเลย คนตีกันเยอะมากเลยพี่แอน
โอ้ยถ้าคนจะเยอะขนาดนี้เนี่ยวันหลัง
เฮ้ยพี่แอน
ไม่มาแล้วเนี่ย
กราบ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 
โอ้ มา ฝั่งนี้ก็คนเยอะเหมือนกัน โอ้โหนั่งตรงนี้ยิ่งไม่เห็นเลยอะ
ขายของจะขายของ พี่แอนเราด้วยเราด้วยโอ๊ยโอ๊ยพี่แอนหนูฝากคนมาตั้งนาน ขายอะไรจ๊ะ มีหลายอย่างเลยเจ้า
กินอะไรดีอ่ะอุมี่
หนูอยากกินป๊อปคอร์น ได้เลยครับเดี๋ยวทำให้ครับ น้องสาวคนสวยจะเอาไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ
หนูขอสองอันเลยแล้วกันนะคะหนูหิว
โอ้ย พี่ไม่อยากกินอ่ะกินน้ำอันนึงแล้วกัน
โอ้ยงั้นเอาน้ำมาหนึ่ง
อืมโอ้ยชื่นใจคนเยอะแบบเนี้ยอุมี่นั่งตรงนี้แล้วกัน
โอ้หนู
โอ้ถ้าคนจะเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่เห็นเราเลย
ร้องเพลงอะไรเนี่ย
เขามีธงให้ถือด้วยอ่ะอุมี่
ไม่หนูอยากถือนะ โอ้ยไปไปไปกลับกันเถอะตา
อุ้ยดูสิป้าข้างบ้านก็มางานนี้ด้วยอ่ะ โอ้ป้ากับลุงมาเพียบเลยงานเนี้ย
อุ้ยไปหาป้ากับลุงดีกว่า
อุ้ยที่ว่างแล้วป้ากับลุงออกหน้าคอนเสิร์ตเลยจ้าเรา
เออได้ไม่ได้ไม่ได้บูมบูมเบบี้
มีที่ให้เราเต้นเต้น
มันไม่มีท่าเต้น เอ้า ว้าวเก่งมากเลย
ฉันกลายเป็นแฟนคลับวงนี้ไปแล้วเนี่ย
โอ้ได้ไม่ได้ไม่ได้บูมบูมเบบี้โอ้ได้ได้ได้แบ็คพิงค์แกแอน ทุกคนคะ งานนี้จบแล้วนะคะต้องขอบคุณจริงๆที่มาดูนะคะก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ฝากดูวงโยต่อไปด้วยนะคะ วงโยชื่อเปียกอยู่นะพี่แอน
เออวงอะไรอ่ะน้องอุ้มมี่พี่ไม่เคยได้ยินเลยแต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะวันหลังเรามาอีกนะติดตามผลงานเขา
อ๋อเราก็มีซิงเกิลเพลงใหม่ของเรานะคะชื่อว่า หยดน้ำตา ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ประมาณนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะคะในวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ อุ้ยจะมาดูทุกวันเลย
พี่ก็จะมาด้วย
โอเคทางนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ วันหน้าเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสนะคะ
เขามีสินค้าขายด้วยนะน้องอุ้มมี่เราไปดูกัน
มีที่นี่มีสินอ๋อจะมาซื้อสินค้าใช่ไหมครับผมเป็นพนักงานที่นี่เองครับ จะเป็นชุดแฟนตาซีมีพวกไดโนเสาร์ด้วยนะครับมีแบบเจ้าหญิงมีแบบเจ้าชายมีหมดเลยครับ
ที่เปลี่ยนชุดเหรอเนี่ย
มีใส่ชุดไดโนเสาร์ ใส่หมวก
น้องอุ้มเป็นน้องอุ้มไปเป็นเจ้าหญิงสิ
เฮ้ยหนูก็ได้ เป็นละ
<laughs>
ว้า
มีเจ้าหญิงมีหมวกด้วยนะ พี่เป็นเจ้าชายให้
เป็นยักษ์อะ
อันนี้คือเจ้าชาย นี่ไง เป็นเจ้าชายแล้วเนี่ย
งั้นเอาชุดกลับกันเถอะพี่แอน
เอาชุดกลับอุ้ยที่แต่ง
พี่รับแถงแต่งหน้าด้วยนะครับแต่งหน้าไหมครับคุณผู้หญิง
หน้าเขาเนี่ย
อุ้ย
อู้มีชุดเพียบ
หนูเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยหนูอยากเปลี่ยนสีอะ หนูสีแดงแล้วกันนะจะได้เข้ากับชุดที่หนูใส่มาวันนี้
เราเอากล่องนี้กลับเลย
จริงเหรอ
เอากล่องนี้กลับบ้านไปเลย
เอาทุกชุดไปเลยพี่แอนเอาทุกชุดไปเลย
ยังไง อาการไม่ค่อยดีจะไม่ใส่ทำไมเนี่ยไม่ใส่แล้ว
ใส่ได้ยังไง
อะไรอะธงชาติเหรอ เอากลับได้ไหม เอากลับได้อู้จริงเหรอ นี่เรามาคอนเสิร์ตหรือมาขโมย
1,160 บาทครับ พี่แอน
กลับบ้าน
1,630 บาทครับคุณผู้หญิงจ่ายด้วยครับ
อ่ะ
คุณคนถือกล่องอ่ะ
อ้าวอ้าว อุ้มมี่ไปไหนอะ
อุ้ยสวัสดีค่ะป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านวันนี้หนูก็มาเหมือนกันค่ะวงเยอะ
บ้าเอ้ยน้องบ้า นี่ค่ะจ่ายตังค์นะคะพวกนี้น่ารักมากเลยน้องอุ้มมี่
แต่เดี๋ยวก่อนเราใส่ชุดเราก่อนไหม
นี่พี่อยากรู้ว่ามันคืออะไร
ดาบไงไม่จักเหรอ
โอ้จริงด้วยพี่เป็นอัศวิน
โอ้ยหนูขอเอาชุดเดิมใส่ก่อนนะ รู้สึกว่าลัดๆยังไงไม่รู้ว่าชุดนี้คงใส่อ้วน
คงงั้นอะ
คงใส่ชุดใครวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเราซื้อมาเยอะแยะ
เก็บให้ไม่ต้องขยับเรา
ต่อไป
พี่แอน
ดูสิทรงผมเนี้ยชอบมากๆเลยอ่ะพี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำสีผมแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
พี่แอนถ้าแม่โทรมานะหนูจะบอกพี่แอนเป็นคนเสนอทำเลยล่ะ ทำไมยศไม่ยอทำไมไม่เอาหนูไปด้วย
โอ้มันไม่โกรธพี่นะไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธวันหลังพี่จะทำอะไรนะ
คนแต่งหน้าเนี่ยจำหน้าไม่ได้เลย
เนี่ยใครจะมาเลย
จากนั้นผมก็ได้ตอนนี้
ไม่เอาเลยพี่รอ
ทำไมเดี๋ยวมันนะ โอ้ยสุดความสามารถแล้วอ่ะไม่ได้แล้ว ใส่ชุดนอนเตรียมผ้าแต่ต้องก่อนนอนอะไรนะต้องอะไรนะหอมแก้มน้องหมา
ไปนอนเลยไปนอนเลยพี่อยู่นี่รอแล้วกัน
วันนี้ต้องใส่ชุดนี้นะ ก็ได้
นี่ใส่ชุดนอนไปนอนไปพี่ โอเคค่ะน้องๆ
เออทำคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
สำหรับคลิป ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่แอนกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครอยากให้ทำละครสั้นเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ